แจ้งพี่น้องอสสอสมนะครับสำหรับเดือนตุลาคมนี้นะครับ ฌกสอสม จ่ายเงิน สงเคราะห์ศพให้กับ ทายาทแล้วนะครับ สำหรับเดือนนี้จ่ายวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับจ่ายไปแล้ว ห้าแสนหนึ่งหมื่นแปดร้อยเจ็ดสิบ บาท หกสิบเอ็ด สตางค์นะครับ สำหรับสมาชิกอีก เจ็ดหมื่นแปดพัน กว่ารายนะครับ เจ็ดหมื่นแปดพัน กว่ารายยังเก็บไม่ได้ยังหักไม่ได้ นะครับรวมเป็นเงินแล้วประมาณ สามหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย กว่าบาทนะครับ ทางสมาคมก็จะดำเนินการจัดเก็บ นะครับภายใน เก้าสิบ วันนะครับภายใน เก้าสิบ วันก็จะโอนให้กับทายาทต่อไปนะครับซึ่งเรื่องนี้นะครับทาง สมาชิกอสมนะครับก็ดูแลทายาทด้วยนะครับว่า ไปสอบถามนะฮะไปเช็คกันว่าได้รับเงินสงเคราะห์ แล้วหรือยังนะครับได้จำนวนเท่าไหร่นะครับถ้ารับเงินสงเคราะห์คนเดียวก็จะได้อยู่ประมาณ ห้าแสนหนึ่งหมื่น กว่าบาทนะครับ แต่ถ้า รับเงินสงเคราะห์กันหลายคนหลายส่วนก็ต้องหารไปตามสัดส่วนที่แจ้งไว้ในใบสมัครที่สมาชิกทำไว้นะครับพี่น้องครับแจ้งทราบโดยทั่วกันและก็ดูแลกันนะครับพี่น้องครับเพราะว่าฌกสอสมนี่เป็น สวัสดิการอย่างแท้จริงเลยนะครับสำหรับอสมและอสสรวมถึงคู่คู่สมรสด้วยนะครับผม สำหรับงวดถัดไปนะครับแจ้งสมาชิกแจ้งทายาทไว้เลยนะครับ ประมาณ เก้าสิบ วันนะครับเก้าสิบ วันนับจากวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมเป็นต้นไปนะครับ เงินที่ยังไม่ได้อีก สามหมื่น กว่าบาทนะครับ สามหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย กว่าบาททางสมาคมก็จะดำเนินการจัดเก็บแล้วก็รีบโอนให้กับทายาทต่อไปนะครับประมาณ เก้าสิบ วันนะครับแจ้งทราบโดยทั่วกันนะครับเพราะว่ามีพี่น้องอสมสอบถามกันหลายคนนะครับสอบถามกันหลายคนเลยแม้แต่กระทั่งว่า ทายาท เสียชีวิตแล้ว สองถึงสาม เดือนนะครับ ยังไม่ได้รับเงินก็มีนะครับแต่ว่าเมื่อเช็คสอบถามไปนะครับก็จะได้คำตอบไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็ฝากดูแลกันด้วยนะครับฝากดูแลกันด้วยครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้นะฮะพบปะพูดคุยกันเพียงเท่านี้ก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับสวัสดีครับ